สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอุตรดิตถ์วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอลับแลซึ่งด้านขวาของผมนะครับคุณจเลคุณปณวัฒน์นาคมูลผู้สมัครนายกอบจ.ของพวกเราที่จังหวัดอุตรดิตถ์เบอร์ 4พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมอยากจะแนะนำคุณจเลให้ทุกท่านรู้จักนิดนึงคุณจเลเป็นหนึ่งในผู้ที่ผลักดันผู้ที่ร่วมสร้างพรรคอนาคตใหม่มากับผมในจังหวัดอุตรดิตถ์ตั้งแต่เมื่อ2ปีที่แล้วเนาะพี่เจเลเนาะ
ครับ
นะครับซึ่ง เราก็ได้รับความนิยมมากเลยในช่วงก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ถึงแม้พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปคุณเจเลก็มาทำงานกับคณะก้าวหน้าต่อนะครับคณะก้าวหน้าทำงานกับพวกเรามาจนตัดสินใจที่จะเข้ามา ขับเคลื่อนจังหวัดอุตรดิตถ์เข้ามาเปลี่ยนแปลงจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ดีขึ้นด้วยตัวเองคุณเจเลไม่ได้เป็นคนที่มีเงินทองอะไรมากมายนะครับก็เป็นคนธรรมดาแต่รู้สึกทนไม่ไหวกับการเมืองในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ไม่นำมาซึ่งชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลยตัดสินใจเข้ามาทำงานการเมืองด้วยตัวเองอยากให้คุณเจเลหรือคุณปณวัฒน์นะครับแนะนำตัวเองกับผู้ฟังหน่อยครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับคุณ Thanathorn ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ครับผมปัณวัฒน์นาคมูลหรือที่พี่น้องรู้จักกันในชื่อเจเลนาคมูลนะครับครั้งนี้ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.อุตรดิตถ์ในนามคณะก้าวหน้า
ครับ
เบอร์ 4นะครับอย่างที่คุณ Thanathorn บอกนะครับผมก็เป็นคนธรรมดาเป็นลูกชาวบ้านเป็นหลานชาวนานะครับ แต่ที่ผ่านมานะครับในความเป็นลูกชาวบ้านหลานชาวนาเนี่ยผมก็รับรู้ปัญหาพี่น้องชาวอุตรดิตถ์มาโดยตลอด
ครับ
นะครับแล้วก็โดยชีวิตที่ผ่านมาผมเนี่ย ร่วมกิจกรรมกับพี่น้องชาวอุตรดิตถ์มาเรียกว่าค่อนข้างยาวนาน นะครับตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนนักศึกษา
ครับ
ถ้า นึกกันจริงๆก็คือตั้งแต่ราคาหอมแดงตกต่ำ นะครับของพี่น้องชาวลับแลพี่น้องชาวอำเภอน้ำปาดผมก็ร่วมขับเคลื่อนต่อสู้กับพี่น้องนะครับหรือกรณีราคาข้าวโพดของพี่น้อง
ครับ
ชาวอำเภอทองแสนขันน้ำปาดฟักท่าตกต่ำผมก็ร่วมต่อสู้กับพี่น้องให้ได้ราคาที่ดี
ครับ ครับ
นะครับเรื่องราคาข้าวของพี่น้องชาวอำเภอตรอนชาวอำเภอพิชัยที่อยากจะให้มีราคาดีผมก็เคยร่วมขับเคลื่อนกับพี่น้องจริงๆรวมถึงราคามันสำปะหลังอันนี้ผมก็ร่วมกับพี่น้องจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
ที่ผ่านมาก็เรียกว่าอยู่รับรู้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องมายาวนาน นะครับ
ขอบคุณครับทุกท่านครับและนั่นก็เป็น เสียงของคุณจเลของพวกเราทุกท่านครับคุณจเลตั้งแต่ร่วมงานกับคณะก้าวหน้า ตั้งแต่ร่วมงานกับพวกเราสมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่ไม่เคยได้รับผลตอบแทนนะครับมาร่วมกับพวกเราเพราะมีจุดยืนที่เป็นประชาธิปไตยเพราะอยากเห็นการปฏิรูประบบรัฐราชการที่รวมศูนย์ที่กรุงเทพที่ทำให้อำนาจและงบประมาณที่ส่งมาถึงพื้นที่ไม่ตอบโจทย์ไม่ตรงกับปัญหาและไม่เพียงพอสำหรับการพัฒนาวันนี้จึงตัดสินใจมาทำงานการเมืองด้วยตัวเองพ่อแม่พี่น้องที่ฟังเสียงนี้อยู่และเป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์หรือว่ามีญาติพี่น้องอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ผมต้องบอกว่าไปเดินมาหลายตลาดนะครับวันนี้ยังต้องการการสนับสนุน จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อจะผลักดันให้คุณจเรเข้าไปผลักดันขับเคลื่อนอบจ.จังหวัดอุตรดิตถ์ผมเชื่อว่าคุณจเรมีโอกาสมากแต่ยังต้องการการสนับสนุนอีก ฝากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนช่วยเราประชาสัมพันธ์ช่วยกันผลักดันให้คุณจเรเบอร์ 4เข้าไปทำงานนะครับ คุณจเรอยากจะกล่าวอะไรกับพ่อแม่พี่น้องนิดนึงในเรื่องของวิสัยทัศน์ในการพัฒนาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ครับพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ที่เคารพครับ ที่ผมตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.จุดมุ่งหมายแรกเลยเนี่ยผมอยากปักธงการเมืองใหม่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ เพราะผมเชื่อว่าการเมืองใหม่เท่านั้นที่จะสร้างอนาคตที่ดีให้ลูกหลานเราได้ การเมืองใหม่เท่านั้นที่จะสร้างเศรษฐกิจที่ดีของอุตรดิตถ์เราได้
ครับ
นะครับจึงตัดสินใจ ลงสมัคร
ครับ
นะครับและ
ไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงการเมืองใหม่
ครับเป็นการเมืองที่โปร่งใสไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ซื้อเสียงเป็นการไม่ใช้อิทธิพลเป็นการเมืองที่สู้กันด้วยนโยบาย
ไม่ใช้อิทธิพล สู้กันด้วย
อุดมการณ์
อุดมการณ์นโยบาย
นโยบายครับ
นะ
และผมก็เชื่อว่าการเมืองใหม่นั้นมีอยู่จริง
ครับ
แต่มันจะเกิดได้ก็ต้องด้วยมือของพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ช่วยกัน
พี่น้องประชาชน นะ
ผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ส่วนใหญ่ ก็เห็นตรงกันว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนอุตรดิตถ์ให้ดีกว่าเดิม
ครับ
ดังนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มากๆในวันที่ 20 ธันวาคมนี้
ครับ
นะครับ
นี่โค้งสุดท้ายแล้วครับเหลืออีก9วันจะถึงวันเลือกตั้ง พวกเรายังต้องการการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องคนอุตรดิตถ์ขอโอกาสให้การเมืองที่โปร่งใสแบบนี้เข้ามาผลักดันวันนี้เราอยู่ที่อำเภอลับแลอีกครั้งคุณจเลนะครับหรือคุณปัณวัฒน์พาผมมาดูข้างหลังนี่ก็คือจริงๆก่อนหน้านี้เป็นนาข้าวเมื่อเก็บ เกี่ยวเสร็จนะครับก็ปรับหน้าดินนะครับเพื่อมาปลูกนะครับหอมแบ่งนะครับหอมแบ่งก็ใช้เอาไปใช้ในการปรุงอาหารทั่วไป นะครับซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นวิธีการปลูกหอมแบ่งมาก่อนคุณจเลพาผมมาดูเพื่อให้เข้าใจความลำบากความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับอยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอุตรดิตถ์เอาลูกหลานชาวบ้านเอาลูกหลานชาวนาชื่อจเลชื่อปัณวัฒน์คนนี้เข้าไปขับเคลื่อนจังหวัดเพื่อให้งบประมาณจะได้ตอบสนองกับชีวิตของพ่อแม่พี่น้องคนจนคนที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดขอโอกาสพวกเรา 20 ธันวาคมนี้ให้คุณปัณวัฒน์นาคมูลผู้สมัครนายกอบจ.ของเราจังหวัดอุตรดิตถ์ ขับเคลื่อนกันอีกนิดหน่อยช่วยกันประชาสัมพันธ์ออกแรงกันนิดหน่อยเราจะได้คุณจเลเข้ามาครับขอบคุณมากครับ ฝากด้วยนะจเล สู้ๆ